ปัญหาหัวฟูหัวหยองด้านหน้าแบบนี้ ถ้าไม่ใช่คนผมหยิกคุณจะไม่เข้าใจ แต่ก็ใช่ว่าปัญหาแบบนี้มันจะจัดการไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันสามารถจัดการได้ด้วยการบำรุงผม หนึ่งในขั้นตอนของการบำรุงผมที่มันจะช่วยลดอาการฟูของผมคุณได้ดีมากๆเลยก็คือ Leave in Conditioner เพราะเจ้าตัว Leave in Conditioner เนี่ยมันเป็นตัวบำรุงผมค่ะ มันจะช่วยลดอาการฟูอาการแห้งของเส้นผมของคุณ แล้วมันจะทำให้การจัดทรงเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ที่ใช้ก็ง่ายมากๆ แค่คุณมีสเปรย์ฉีดน้ำนะคะ หรือว่าเอาน้ำจากซิงค์เนี่ยมาลูบให้ผมมันเปียกๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ คุณก็แค่ใส่ตัว Leave in Conditioner ลงไป ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปให้ทั่วๆเลยนะคะ แล้วคุณจะสังเกตได้เลยว่าตอนนี้อาการฟูของผมคุณเนี่ย มันลงมาแบบนี้แล้วเห็นไหมนี่คือข้างที่ใช้ Leave in Conditioner นะคะ ดู เดี๋ยวพอแห้งแล้วเนี่ย ผมเนี่ยมันก็จะไม่ฟูนะ มันก็จะเป็นลอนแบบนี้ และนี่คือข้างที่ไม่ได้ใช้ Leave in Conditioner ค่ะ ดูความแตกต่าง นี่เป็นไง ถ้าอยากให้มันยิ่งเป็นลอนสวยขึ้นอีกนะคะ ก็แค่ใช้นิ้วมือม้วนผมแบบนี้ เดี๋ยวดูนะลอนมันจะออกมาสวยขนาดไหน ดูจ้า มันเป็นขั้นตอนที่ง่ายมากๆ แต่หลายๆ คนเนี่ยไม่รู้ เสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ ค่อยๆ ขยำแบบนี้ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้จ้ะ เป็นไง จากผมที่ฟูฝอยด้านหน้าเมื่อกี้นี้กลับกลายมาเป็นลอนสวยๆแบบนี้ Leave in Conditioner ช่วยคุณได้จริงๆค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้ากดในตะกร้าได้เลยจ้าอ๋อและเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะด้วยนะคะ